พบกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นปฐมศึกษาปีที่4กับคุณครูวิชิตาด่านปรีดาเรื่องแหล่งกำเนิดแสงน,น้องๆน้องๆลองช่วยกันแสดงความคิดเห็นหน่อยนะคะว่าถ้าโลกของเราไม่มีดวงอาทิตย์แล้วจะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ น้องๆคง,งพร้อมที่จะเรียนรู้เรื่องแหล่งกำเนิดแสงกันแล้วใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าคะ่ะเจมกำลังทำความสะอาดบ้านต้นไม้อยู่คะ่ะน้องๆใช้เป็นที่ทดลองกิจกรรมสนุกๆมาหลายครั้งแล้วยังไม่เคยได้ลงมือทำความสะอาดอย่างจริงจังสักทีตอนนี้ห้องทดลองหดต้นไม้ก็เลยรกไปหมดฮ่าการทำความสะอาดเนี่ยเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ก็ยังดีกว่าปล่อยให้มันรกล่ะเอ๊ะนี่มันไฟฉายพิเศษที่ด็อร์ปีเตอร์ประดิษฐ์ให้เรานี่นาได้มาตั้งนานแล้วยังไม่เคยลองใช้เลยแฮะตอนนั้นด็ตอร์บอกว่าเจ้าไฟฉายเนี่ยมีความสาม,มารถพิเศษอะไรสักอย่างด้วยมันคืออะไรนะลองกดเปิดดูดีกว่า นั่นสินะถ้าไม่มีแสงแค่จะเดินออกจากห้องทดลองเนี่ยก็คงลำบากน่าดูอ๋ออย่างนี้นี่เองนอกจากมนุษย์และก็สัตว์แล้วแสงมีความสำคัญต่อพืชด้วยหรือเปล่าอืมคิดคิดดูแล้ว แสงมีความสำคัญต่อทุกชีวิตบนโลกจริงๆด้วยถึงแสงจะเป็นสิ่งที่ไม่มีตัวตนแต่มันก็มีประโยชน์มากมายเลยเอาไว้คราวหน้าเรามาคุยเรื่องแสงกันอีกนะเจ้าไฟฉายจะอยากรู้อะไรดีล่ะแสงมันก็เหมือนเหมือนกันหมดไม่ใช่เหรอ แล้วอะไรคือข้อแตกต่างของแสงล่ะหืมแบบเนี้ยแสดงว่าแสงสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทใช่ไหมว่าแต่เราใช้เกณฑ์อะไรมาแบ่งล่ะ เอแสงพวกเนี้ยเป็นสิ่งที่มีอยู่เองตามธรรมชาติอยู่แล้วนี่นาะหมายความว่าแสงประเภทแรกคือแสงจากธรรมชาติด็กเตอร์ประดิษฐ์ไฟฉายขึ้นมาพอกดเปิดก็มีแสงงั้นเหรออ๋อเข้าใจแล้วแหละแสงประเภทที่สองก็คือแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเอง สรุปว่าแสงมีอยู่สองประเภทประเภทแรกคือแสงจากธรรมชาติประเภทที่สองคือแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นสินะอืมถ้าอย่างนั้นแกนที่เรานำมาจำแนกประเภทของแสงก็คือแหล่งกำเนิดแสงละเซ่แหล่งกำเนิดแสง คือสิ่งที่ทำให้เกิดแสงซึ่งแหล่งกำเนิดแสงที่สำคัญที่สุดเรามาสรุปความรู้เรื่องแหล่งกำเนิดแสงกันดีกว่าค่ะแหล่งกำเนิดแสงมี2ประเภทคือ 1. แสงจากธรรมชาติตัวอย่างของแสงประเภทนี้ได้แก่ดวงอาทิตย์หิ่งห้อยฟ้าแลบป,ปลาบางชนิด เช่นปลาแองเกอร์และเห็ดบางชนิดเช่นเห็ดเรืองแสงค่ะและ 2. แสงที่มนุษย์สร้างขึ้นตัวอย่างของแสงประเภทนี้ได้แก่หลอดไฟไฟฉายเทียนไขกองไฟและแสงเลเซอร์ค่ะ